ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาตอนเช้านะคะ เรามาทำอาหารเช้ากินกันง่าย ๆนะคะ เพื่อนๆ อาหารเช้าของเราก็จะมีขนมปังนะคะ ชีสนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ โบรนี่
Bologna.
นะคะ เนยแล้วไข่3 ฟองนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย ไข่แตกค่ะ
Protein, vitamin. Really น่ากินนะ
ไม่ work ที่รัก กระทะมันต้องเล็กกว่านี้
ไม่ work ที่รัก กระทะมันต้องเล็กกว่านี้
นี่เสร็จแล้วนะคะ อุ้ย ข้างใน มองเห็นหรือเปล่าอันนี้ของกบนะ โอเคเรามาทำอันที่สองค่ะ มันไส้เยอะกันไปป่ะ มันเยอะมันไม่เป็นไรชีสของตัวเองจะออกมานี่ ของสามีของกบเยอะมากแล้วกบใส่ไฟแรงนะคะอันนี้ ไข่ก็เลยอันนี้โอเคแล้วกบตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ ชูบ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราไปชมกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ของกบไม่ใส่ไข่ของสามีใส่ไข่นะคะเป็นยังไงบ้างคะอาหารเช้าของเราเอาแบบง่ายๆนะคะเดี๋ยวกบจะหยิบใส่มาใส่จานสองอันนะคะ นี่ค่ะกบหยิบมาใส่2จานเพื่อจะได้ไม่ต้องถือหลายใบเนาะอันนี้ของกบนะของกบก็จะมีแค่แฮมไม่ใช่แฮมขอโทษค่ะโบโรน่าใช่ไหมที่รักโบโรนี่ โบโลนี่แล้วก็ชีสนะคะ ของสามีของกบก็จะมีไข่ดาวนะคะ ดูชีสของเขาไหลออกมาแล้วนู่น แล้วก็กินกับซอสมะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆแต่ของกบเนี่ยมีซอสมะเขือเทศอยู่ข้างในแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เนาะแต่สามีของกบไม่มีเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆก็เป็นอาหารเช้าง่ายๆของเราสองคนนะคะ เพื่อนๆก็มันก็ง่ายมากนะคะ เพราะมีทุกอย่างในครัวอยู่แล้วเนาะก็ง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆก็เพราะว่ามีทุกอย่างในครัวอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกบขออนุญาตไปทานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นจะไม่อร่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะบ๊ายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานอาหารเช้าด้วยกันกับพวกเราค่ะบ๊ายบาย นี่ของสามี ชีสเพื่อนๆจ๋ากบขออนุญาตหยิบได้ไหมคะ นี่กบอยากให้เพื่อนๆชม กบขออนุญาตใช้มือหยิบ นี่เพื่อนๆน่ากินมากของสามีน่ากินมากเพื่อนๆจ๋า ของสามีเขามีไข่เนาะแต่กบไม่มี ของสามีน่ากินมากเพื่อนๆเป็นอาหารเช้าง่ายๆนะคะ มีชีสนะคะ ของสามีแล้วที่เรามาหั่นของหนูให้หนูหน่อย <laughs> ขยับไปตรงกลาง ของหนูไม่มีไข่อ่ะ น้ำลายไหล หั่นให้มันขาดอุ้ยแต่เมื่อกี้ชีสเยอะยืดเลยนะที่หลักมือนี่ของกบนะคะ ของกบมีแค่โบรนี่
Bologna นี่นะ
<laughs> แล้วก็ชีสนะคะ แต่ของสามีน่ากินมากเพื่อนๆ นี่ของสามี แบบน่ากินสุดๆนะคะ โอเคไปแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ